อี พี ที่ สิบสอง Asia Financial Crisis หรือวิกฤตต้มยำกุ้ง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด วันที่เอเชียทั้งภูมิภาคพัง เพราะเงินดอลลาร์ ซีรีส์โง่การเงินกับ Ding Y B T C เพื่อนๆรู้ไหมว่าวิกฤตที่ทำให้ประเทศไทยหมดตัวภายในไม่กี่เดือน ไม่ได้เกิดจากการโกง แต่เกิดจากค่าเงินที่พัง เพราะเรากู้เงินดอลลาร์มากเกินไป ก่อนปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หรือปี สองห้าสี่ศูนย์ ประเทศไทยโตเร็วมาก ขึ้นท็อป สิบ เศรษฐกิจแห่งเอเชีย ธุรกิจแห่กู้เงินดอลลาร์ มาลงทุนสร้างตึก สร้างคอนโด สร้างฝันบนหนี้สิน แต่เงินบาทตอนนั้นถูกผูกไว้กับดอลลาร์ ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ เหมือนล็อกประตูไว้แน่น ทั้งที่ไฟกำลังไหม้จากด้านใน นักลงทุนต่างชาติเริ่มรู้ว่าบาทไทยอ่อนแรงลง พวกเขาเลยเทขายกดดันรัฐบาล ไทยพยายามสู้ ใช้เงินสำรองประเทศซื้อเงินบาทกลับมา แต่สุดท้ายเงินหมดก่อน ประเทศต้องลอยตัวค่าเงินบาท จาก ยี่สิบห้า ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ กลายเป็นเกือบ หกสิบ บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ หนี้ต่างประเทศพุ่งสองเท่า บริษัทล้มระนาว วิกฤตนี้ไม่ได้หยุดแค่ไทยอย่างเดียว แต่ลามไปทั่วเอเชีย เช่น อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เกาหลีใต้ มาเลเซียก็โดนไปหมด ไอ เอ็ม เอฟ เข้ามาช่วย แต่แลกกับการเปิดเสรีเศรษฐกิจ และตัดรายจ่ายรัฐบาล คนตกงานเป็นล้าน ธุรกิจปิดเป็นแถว เสียงร้องดังไปทั่วเอเชีย วิกฤตต้มยำกุ้งคือบทเรียนราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจไทย ว่าการพัฒนาแบบพึ่งเงินต่างชาติอย่างเดียวไม่ยั่งยืน วันนี้เรายังพึ่งพาเงินต่างชาติเหมือนเดิมไหม แล้วถ้าวันหนึ่งค่าเงินบาทกลับมาพังอีกเราพร้อมไหม ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับ ถ้าคลิปนี้ทำให้เพื่อนๆเข้าใจวิกฤตต้มยำกุ้งมากขึ้น กดบันทึกกดแชร์ไว้ เผื่อวันหนึ่งจะได้เล่าให้คนรุ่นต่อไปฟัง ถ้าเพื่อนๆอยากเข้าใจเรื่องการเงิน กดติดตามผมไว้ได้เลยนะครับ คลิปต่อไปซีรีส์โง่การเงินกับ Ding Y B T C อี พี ที่ สิบสาม .com Bubble คืออะไร